สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยค่ะ ในวันนี้กลับมาเจอกับคุณครูกี้อีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็ได้อ่านเนื้อเรื่องกลัวทำไมบทที่ 4 ไปแล้วใช่ไหมคะ แต่เรายังไม่ได้อ่านคำศัพท์กันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาอ่านคำศัพท์กันนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดในบทที่ 4 กันด้วยค่ะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ เตรียมหนังสือภาษาพาที แล้วก็หนังสือทักษะภาษาไว้ด้วยนะคะ ถ้าเตรียมแล้ว เราไปเริ่มอ่านแล้วก็เริ่มทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ รู้จักคำนำเรื่อง ในหนังสือภาษาพาที บทที่ 4 กลัวทำไม หน้า 52 ถึงหน้า 54 เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านพร้อมกันเลยนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง ทาง ฟืน ยุง พัด กลัว เต็นท์ ผ้าม่าน ก่อไฟ สุมไฟ ก้อนหิน ไฟฉาย ตะเกียง ทุเรียน หินงอก หินย้อย ที่พัก อมยิ้ม แม่มด ล้อมวง พนมมือ เพชร ชื่ กลาง ร้าย ลืม มืด มุม จุด สุด โน่น ค่อย เดี๋ยว ทัน มัว อาจ สาบ เร่ง เอน เล็ก ลม ครึ้ม หนี หนาม หนาว หน่อย เหนื่อย ทำไม หายใจ ค่อนข้าง กำลัง กลางวัน สบตา มะแลง เพลิดเพลิน ตะไคร้หอม อธิษฐาน สำหรับการอ่านคำนำเรื่องนะคะ ก็อ่านจบแล้วนะคะ นักเรียนคะการอ่านเรายิ่งอ่านมากนะคะ เราก็จะยิ่งอ่านได้คล่องขึ้นนะคะ ให้นักเรียนทุกคนอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ อ่านซ้ำๆอ่านเยอะๆนะคะ แล้วเราจะเป็นคนที่อ่านได้คล่องนั่นเองค่ะ เมื่อเราอ่านคำกันเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะนำหนังสือทักษะภาษาขึ้นมาไว้เลยค่ะ เราจะทำแบบฝึกหัดทั้งหมด 3 หน้านะคะนักเรียน คือหน้า 32 หน้า 33 และหน้า 34 ค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะ เตรียมหนังสือทักษะภาษาพร้อมแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 32 ได้เลยค่ะ แบบฝึกหัดที่ 4 นะคะ จากหนังสือภาษาพาทีบทที่ 4 กลัวทำไมนะคะ นักเรียนที่จำไม่ได้ให้หนูเปิดหนังสือภาษาพาทีดูไปด้วยนะคะสำหรับใครที่จำได้แล้ว เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันค่ะ ข้อที่ 1 ใหญ่นะคะ ดูภาพและเลือกคำที่กำหนดให้ เติมในคำตอบจากเรื่องกลัวทำไม ในหน้า 32 นะคะ คำที่เขากำหนดมาให้นะคะ ก็จะมีด้วยกันอยู่ 6 คำนั่นเองค่ะ คือคำว่าผ้าม่าน หินงอก น้ำตาเทียน หินย้อย ไฟฉาย หนามทุเรียน ข้อที่ 1 อะไรทำให้เด็กๆเห็นเพดานถ้ำสวยเหมือนเพชร อะไรคะนักเรียน ที่เราอ่านเนื้อเรื่องไปแล้วค่ะ ก็คืออะไรนะคะ จะหลังจากที่ภูผาและน้ำใสเข้าไปในถ้ำแล้วนะคะ ก็จะใช้อะไรนะคะ ใช้ไฟฉายนั่นเองค่ะ ในการเห็นสิ่งต่างๆนะคะ เห็นถ้ำศิลาเพชรนะคะ ก็คือจะใช้ไฟฉายทำให้เด็กๆเห็นเพดานถ้ำสวยเหมือนเพชรนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนเติมลงไปได้เลยนะคะ สำหรับใครที่เติมก่อนคุณครูนะคะ ก็ตรวจถูกให้ตัวเองเลยค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ สิ่งที่มองเห็นคืออะไรคะ ที่ทำให้ภูผาและน้ำใสตื่นเต้นมากเลยค่ะ ก็คือสิ่งที่มองเห็นคือ หินงอก หินย้อย และมีอะไรคะ และมีน้ำตาเทียนด้วยค่ะ ก็คือจะมีรูปร่างคล้ายน้ำตาเทียนนะคะหินงอก เราเติมลงไปเลยค่ะ หินงอกนะคะ แล้วก็เป็นหินย้อย และหินย้อย มีน้ำตาเทียนนะคะ ให้หนูเขียนลงไปเลยนะคะ น้ำตาเทียนค่ะ ใครที่เขียนเสร็จแล้วก็ตรวจถูกให้ตัวเองเลยค่ะ สิ่งที่มองเห็นคือหินงอกและหินย้อย มีน้ำตาเทียนนะคะ นักเรียนทุกคนเสร็จหรือยังคะ เดี๋ยวรอไปพร้อมกันนะคะ ถ้าเสร็จแล้วให้เปิดไปหน้า 33 ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะขีดคำที่เราเขียนไปแล้วนะคะ คือคำว่าไฟฉายเราใช้ไปแล้วค่ะ หินงอกเราใช้ไปแล้วนะคะ หินย้อยเขียนไปแล้วค่ะ แล้วก็น้ำตาเทียนก็ใช้ไปแล้วนะคะ เหลืออยู่2คำ ข้อสุดท้ายก็คือข้อ 3 นะคะ สิ่งที่มองเห็นมีลักษณะเหมือนอะไร เหมือนอะไรนะคะนักเรียน เหมือนผ้าม่านแล้วก็หนามทุเรียนนั่นเองค่ะ เหมือนผ้าม่านและหนามทุเรียนนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงไปเลยค่ะ เขียนให้สวยกว่าคุณครูเลยนะคะ สิ่งที่มองเห็นจะมีลักษณะเหมือนผ้าม่านแล้วก็หนามทุเรียนนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนทุกคนเขียนลงไปเลยนะคะสำหรับใครที่เขียนเสร็จแล้วให้ตรวจถูกให้ตัวเองเลยค่ะ นักเรียนทุกคนเยี่ยมมากเลยค่ะ นะคะ จะมี 3 ข้อนะคะ ในหัวข้อที่ 1 นะคะ หัวข้อใหญ่นะคะ ข้อที่ 1 ใหญ่จะมีแค่ 3 ข้อ ข้อที่ 1 เติมคำว่าไฟฉาย ข้อที่ 2 เติมคำว่าหินงอก หินย้อย และน้ำตาเทียน ข้อที่ 3 เติมคำว่าผ้าม่านและหนามทุเรียนนะคะ เมื่อเสร็จข้อที่ 1 ใหญ่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูข้อ 2 ใหญ่กันค่ะ เลือกคำที่กำหนดให้เติมในช่องว่างที่เป็นคำตอบ เดี๋ยวเรามาอ่านคำกันก่อนนะคะ คำที่ 1 คือถ้ำศิลาเพชร เต็นท์ ตะไคร้หอม ก่อไฟ หนีฝน เดี๋ยวเรามาดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ในหน้า 33 นะคะ ข้อที่ 1 ที่พักของควานช้างในป่า โดยปกติคืออะไร ปกติแล้วควานช้างจะพักที่ไหนคะนักเรียน พักในเต็นท์นั่นเองค่ะ ให้หนูเติมคำว่าเต็นท์ลงไปเลยนะคะ เพราะว่าเต็นท์นะคะจะพกพาสะดวกนะคะ ส่วนมากคนที่เดินทางในป่าก็จะใช้เต็นท์ในการเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ ก็คือเต็นท์จะสามารถกันยุงได้นะคะ ให้นักเรียนเติมลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตรวจถูกให้ตัวเองได้เลยนะคะคำนี้เราเขียนแล้ว แล้วก็กากบาททิ้งเลย ต่อมาค่ะ ข้อ 2 ขบวนช้างเร่งเดินทางเพราะอะไร เพราะอะไรนะคะนักเรียน ที่ตื่นเต้นมากเลย ใบโบกใบบัวรีบวิ่งมากเลยค่ะ ก็คือหนีอะไรนะคะนักเรียน หนีฝนนั่นเองค่ะ กากบาทแล้วก็เขียนลงไปเลยค่ะ หนีฝนนะคะ เพราะว่ากลัวฝนตกนะคะ หนีฝนค่ะ เขียนลงไปได้เลยค่ะสำหรับใครที่เขียนแล้วนะคะ ก็ตรวจถูกให้ตัวเองเลย เมื่อเสร็จแล้วมาดูข้อ 3 กันค่ะ ข้อที่ 3 ทำไมน้ำใสตกใจร้องกรี๊ด เพราะว่าอะไรนะคะนักเรียน เพราะขบวนช้างวิ่งเข้าไปอะไรคะ โดยไม่รู้ตัวเลย พอเข้าไปแล้วก็มืดมากเลยค่ะ ก็คือหนีเข้าไปในถ้ำศิลาเพชรนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนทุกคนเขียนลงไปเลยค่ะ ถ้ำศิลาเพชรนะคะ ถ้ำศิลาเพชร เขียนลงไปเลยนะคะ ถ้ำศิลาเพชรค่ะ ใครที่เขียนเสร็จแล้วให้ตรวจถูกให้ตัวเองเลยค่ะ ตรวจถูกให้ตัวเองเลยนะคะ ถูกให้ตัวเองเลยค่ะ เหลือ2คำนะคะ เหลือตะไคร้หอมแล้วก็ก่อไฟค่ะ เสร็จแล้วเปิดไปหน้า 34 ได้เลยค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ผู้ใหญ่ทำอะไรเพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์ร้าย ช่วยกันอะไรนะคะนักเรียน ช่วยกันก่อไฟนั่นเองค่ะ ก่อไฟเขียนก่อไฟเลยค่ะ ก่อไฟนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์ร้ายนั่นเองค่ะ พอสัตว์ร้ายนะคะเห็นกองไฟก็จะกลัวและก็จะไม่เข้าใกล้ตรงนั้นนะคะ สถานที่นั้นนะคะ เขียนเสร็จแล้วตรวจถูกให้ตัวเองเลยค่ะ ต่อมาข้อ 5 นะคะนักเรียน พืชอะไรที่ใช้สุมไฟเพื่อไล่ยุงและแมลง พืชอะไรนะคะนักเรียน เหลือคำสุดท้ายแล้วค่ะ คือคำว่าตะไคร้หอมนั่นเองค่ะ เราก็เติมลงไปเลยนะคะ ตะไคร้หอม ใช้สุมไฟเพื่อไล่ยุงและแมลง บ้านของนักเรียนนะคะ ถ้าเกิดมียุง นักเรียนอาจจะสุมไฟโดยใช้ตะไคร้หอมก็ได้นะคะ หรือจะเป็นสเปรย์ฉีดพ่นกันยุงหรือแมลงก็ได้นะคะ ในวันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดคือข้อ 1 ใหญ่กับข้อ 2 ใหญ่พอนะคะ เดี๋ยวข้อ 3 แล้วก็หน้าต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันในวันพุธนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้เราก็ทำเสร็จแล้ว เมื่อนักเรียนเสร็จแล้วนะคะ ตรวจทานความถูกต้องแล้วก็ตรวจถูกให้ตัวเองเลยนะคะ ข้อที่ 2 ใหญ่ ข้อที่ 1 เติมคำว่าเต็นท์ ข้อที่ 2 เติมคำว่าหนีฝน ข้อที่ 3 เติมคำว่าถ้ำศิลาเพชร ข้อที่ 4 เติมคำว่าก่อไฟ ข้อที่ 5 เติมคำว่าตะไคร้หอมนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์หรือไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ ในวันนี้เราก็เรียนกันจบแล้วนะคะนักเรียน เราได้ทั้งฝึกอ่านแล้วก็ทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ นักเรียนทุกคนเก่งมากเลยค่ะ คุณครูขอชื่นชมนะคะ มีความตั้งใจเรียนแล้วก็ขยันส่งงานมากเลยค่ะ สำหรับนักเรียนคนไหนที่ยังไม่สะดวกดูคลิปในวันนี้นะคะ เอาไว้ทำเวลาที่นักเรียนสะดวกได้เลยค่ะ แต่อย่าลืมส่งงานคุณครูนะคะ เพราะว่ายิ่งเราฝึกอ่านฝึกเขียนบ่อยๆนะคะ จะทำให้เราเขียนเก่งแล้วก็เป็นคนที่อ่านได้คล่องนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็อยากฝากให้นักเรียนกลับไปทบทวนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูกี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ